ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะสำหรับเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารของสายการบินนกแอร์ไถลออกนอกรันเวย์ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ ล่าสุดทางท่าอากาศยานต้องประกาศปิดให้บริการ สาม วันค่ะ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถกู้เครื่องบินได้นะคะ
ขณะที่ทางด้านของสายการบินนกแอร์ก็มีการประสานทางการบินไทยนะครับเพื่อขอช่างจากการบินไทยมาช่วยวางแผนกู้เครื่องบินและยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่ทำให้ห้าสายการบินที่ให้บริการในสนามบินแห่งนี้ต่างต้องแก้ปัญหาสำหรับผู้โดยสารที่จองตั๋วล่วงหน้าไว้แล้วครับ ตลอดทั้งวันมีผู้โดยสารเดินทางไปติดต่อคืนตั๋วและขอเปลี่ยนเที่ยวบินที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เพราะวันนี้ต้องยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดทุกสายการบิน หลังเกิดเหตุเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ของสายการบินนกแอร์ประสบอุบัติเหตุลื่นไถลออกนอกรันเวย์เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา จนต้องนำผู้โดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนออกจากเครื่องอย่างเร่งด่วน นาวากาศตรีสมชนกเทียมเทียบรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายระบุว่าเพื่อความปลอดภัยจึงจำเป็นต้องปิดสนามบินไปอีกสามวันคือระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สายการบินนกแอร์และบริษัทการบินไทยเข้าไปตรวจสอบและเก็บกู้เครื่องบิน พร้อมประเมินความปลอดภัยก่อนเปิดให้บริการกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ
การประเมินเบื้องต้นนะครับ คาดว่าจะใช้เวลานะครับในการ ย้ายอากาศยานนะครับ สามวัน ก็คือเราจะปิดนะครับทางวิ่งวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหน่วยท่าอากาศยานจะประสานงานนะครับอย่างดีที่สุด เพื่อให้การเคลื่อนย้ายอากาศยานออกมาเร็วที่สุด และเร็วกว่าแผนที่วางไว้จะดำเนินการอย่างเต็มสุดความสามารถ เพื่อให้ทางวิ่งของท่าอากาศยานกลับมาใช้งานได้อย่างเดิมนะครับ
ด้านนาวาอากาศตรีปุณณัฐนำพาผู้อำนวยการฝ่ายความปลอดภัยมั่นคงมั่นคงของคุณภาพบริษัทนกแอร์จำกัดมหาชนระบุว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาขณะลงจอดเครื่องบินจึงลื่นไถลออกนอกรันเวย์ วันนี้ทีมช่างวิศวกรและผู้เกี่ยวข้องได้ทำการเข้าตรวจสอบแล้วเพื่อประเมินและจะดำเนินการเก็บกู้เคลื่อนย้ายเครื่องบิน ส่วนสาเหตุหรือว่าประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะมีการชี้แจงอีกครั้งหลังได้ข้อสรุปครับ
เปิดกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ครับโดยที่ทางสายการบินนะจะรับผิดชอบ เรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆค่าเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ครับ ก็ขอความกรุณาได้รอฟังทาง ซี อี โอ ของบริษัทได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับครับขอบคุณครับ
สำหรับท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงมี ห้า สายการบินที่ให้บริการ ประกอบด้วยสายการบินไทยสมาย สายการบินไทยแอร์เอเชีย สายการบินไทยเวียดเจ็ต สายการบินนกแอร์ และสายการบินไลออนแอร์ค่ะ วันนี้มีกำหนดจำนวน สามสิบหก เที่ยวบิน แบ่งเป็นขาเข้า สิบแปด เที่ยว และขาออกอีก สิบแปด เที่ยว ผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบน่าจะมีประมาณ ห้าถึงหกพัน คน ซึ่งแต่ละสายการบินก็ได้นำผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางขึ้นรถบัสไปยังสนามบินเชียงใหม่ เพื่อเดินทางสู่ท่าอากาศยานปลายทางต่อไป นายสุทธิพงษ์คงพูลผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการรอผลสรุปของสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้เครื่องบินไถลออกนอกรันเวย์ ขณะที่สายการบินนกแอร์ได้ประสานขอช่างและอุปกรณ์จากการบินไทยได้ช่วยวางแผนกู้เครื่องบิน เนื่องจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงและสายการบินนกแอร์ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ ส่วนการตรวจสอบการจัดการหลังเกิดเหตุ สายการบินปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องหรือไม่ สำนักงานการบินพลเรือนก็ได้เชิญผู้แทนสายการบินนกแอร์มาให้ข้อมูลในวันพรุ่งนี้เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง เพราะจากการแถลงของบริษัทไม่ตรงกับข้อมูลที่ได้จากผู้โดยสาร ซึ่งตามระเบียบหลังเกิดเหตุฉุกเฉินต้องรีบอพยพผู้โดยสาร มีการจัดหาเครื่องดื่ม อาหาร รวมทั้งบริการจัดหาที่พักตามความจำเป็นค่ะ